หนูอยากรู้ลิงกินนกไหม
ก็คงกินถ้ามันจับได้
จริงเหรอ หมูดุด เจ้าแห่งคุ้งกระเบน
ไปอีกประมาณ 270 โล วันนี้เราจะไปพักแบบสบายๆหน่อย ย่านที่เราไปพักเนี่ยก็จะเป็นแบบ ชายหาดจังหวัด Chanthaburi มันก็จะมี หาด คุ้งวิมาน อ่าวคุ้งกระเบน แล้วก็หาดเจ้าหลาว เราก็จะอยู่แถวนั้นกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัด Chanthaburi เลี้ยวขวาไปก็ตรงนี้นี่ไปหาดคุ้งวิมานอยู่แถวนี้
อืม
ตรงนี้เป็นอ่าว คุ้งกระเบนเนาะ มันก็ยังเป็นแบบอยู่ในบนถนนเฉลิมบูรพาชลทิศอยู่เนาะทางย่านนี้เนาะ
อืม
เจอแล้วชายหาดคุ้งวิมาน
โอ้
น้ำสีสวยสวยเนาะ
อืม
ในที่สุดก็เดินทางมาถึง จังหวัด Chanthaburi มาแบบไม่ได้มีแบบแผนอะไร ตอนนี้เราก็อยู่ที่ หาด คุ้งวิมาน
อะไรอะ
ซึ่งต้นทางของหาดคุ้งวิมานเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าหินโคร่งใช่ไหม
เออ
น้ำใสไหม
ใสอยู่นะดูดิ
ตอนนี้เราก็อยู่บริเวณ
จุดชมวิวหินโคร่ง
ตอนนี้คือแสงดีมากเลยนะ แล้วก็ข้างหลังก็แบบมีคนตกปลากันอยู่เนาะตรง
หอยเกาะไอ้นี่เต็มเลยเห็นไหมเห็นหอยไหม
เห็น หอยเกาะ
เกาะไม้อะ
เห็น
ทำไมถึงเรียกว่าหินโคร่งอะ
จุดชมวิวหินโคร่งอยู่ไม่ไกลจากเนินนางพญา จุดชมวิวแห่งนี้มีกลุ่มโขดหินที่โผล่ขึ้นมาจากชายหาดเรียงกันอย่างสวยงาม หากว่ามาในช่วงยามเย็น จุดชมวิวแห่งนี้จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามแห่งหนึ่งอีกด้วย
ตรงนี้ล้อมรั้วไว้
คือต้นอะไรวะเขาบอกว่า
นี่คือต้นเทียนทะเลโบราณ
ใช่เขาก็เลยล้อมไว้เนาะเข้าใจว่าแบบมันคงแบบคงเป็นต้นสุดท้ายแถวๆนี้แล้วเนาะอะไรนะปูดำเหรอ
ปูดำ เฮ้ยมีไข่อยู่
ลองกินสิ
เฮ้ยสดอยู่หวาน
อันนี้เหมือนแบบนั่งปิกนิกกัน
กัดกัด
เฮ้ยอันนี้รสชาติเหมือนปูหน่อย ไปเจดีย์กลางน้ำก่อนแล้วกันนะ นี่ไงเดี๋ยวเราเดินไปชมวิวกันตรงนั้นไป เฮ้ย
อันนี้เจดีย์บ้านหัวแหลมอันนี้มีแผนที่ด้วย
คือติดเป็นสะพานไม้เดินออกไปนะ
เขาบอกว่าใช้เวลา9วัน9คืนในการสร้าง ใช้พิธีบวงสรวง
บวงสรวงเอาเหรอ
เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงน้ำลดเขาบวงสรวงแล้วก็สร้างสะพานไม้นี้ขึ้นมาใช้วัสดุก่อสร้างที่เหลือจากการสร้างทางหลวงชนบท ตรงนี้เราอยู่ตรงที่ไหนนะ
เจดีย์กลางน้ำ
ใช่แต่ตรงนี้คือสะพานไม้ก่อนที่จะเดินไปไหว้พระตรงนู้นนั่นคือเจดีย์กลางน้ำลมเย็นมาก
แต่ว่าแดดร้อน <laughs> ลมเย็นแต่แดดร้อนใช่ไหม
แสงดีมาก
อันนี้ก็คือตรง พระเจดีย์กลางน้ำ
ใช
เนาะ
่
เนี่ยด้านซ้ายมือก็จะเป็นอ่าว คุ้งกระเบนใช่ไหม สะพานไม้แห่งนี้สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของชาวบ้านเป็นทางเดินเพื่อไปสักการะเจดีย์บ้านหัวแหลมซึ่งเป็นเจดีย์สีขาวตั้งอยู่ปากอ่าวคุ้งกระเบนเจดีย์แห่งนี้มีอายุเก่าแก่กว่า200ปีถูกสร้างขึ้นบนโขดหินกลางทะเลสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวประมงที่ก่อนออกเรือผ่านมาก็จะสักการะขอพรองค์เจดีย์ขอให้ออกทะเลแคล้วคลาดปลอดภัยได้ปลาครั้งละมากๆ
เมื่อก่อนจริงๆสามารถเดินไปถึงกลางเจดีย์ได้
เหรอ
เดินไปตามสันหินน่ะ
อ๋อ
แต่ช่วงฤดูน้ำลงนะ
แล้วเราก็จอดรถเรียบร้อย20 บาทเนาะ ตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นไปจุดชมวิวนางพญาได้เลยเพื่อความสะดวกของเราใช่ไหมถึงแล้ว
ซื้อความสะดวก
เนินนางพญาตรงนี้เหรอถ้าเราเดินขึ้นไปใช่ไหมนี่ไงมาถึงแล้วเนินนางพญาอยู่ตรงนี้
ร้อน
จุดชมวิวเนินนางพญาอยู่บนเนินเขาอยู่ใกล้ๆกับเจดีย์บ้านหัวแหลมนะครับจุดชมวิวแห่งนี้เป็นจุดชมเส้นโค้งของถนนเฉลิมบูรพาชลทิศที่ตัดกับสีน้ำทะเล บริเวณหาดคุ้งวิมานในช่วงยามเย็นยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งอีกด้วยนอกจากนั้นที่แห่งนี้คู่รักนิยมนำกุญแจมาคล้องที่รั้วตามความเชื่อที่ว่าจะทำให้ความรักยืนยาว
คุ้งกระเบนเบ
มาถึงแล้วศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน
แลนคูป
อ่าวคุ้งกระเบน ต้องจอดรถด้านนอกเนาะ
เอาน้ำเปล่าค่ะ ขวดเดียวค่ะ
ไป
เปิด 8:30 ปิดบ่ายสามครึ่ง
ถึง อ๋อยังไม่ถึงเนาะศูนย์
อันนี้ทางเข้า
เขามีผังด้วยเหรอที่รัก
ห้ามนำยานพาหนะเข้าไป
มี 13 ฐานจ้ะสถานีศาลาที่1
อ๋อที่เข้าไป ศาลากำเนิดคุ้งกระเบน
ศาลาที่2ตอสแหมเหรอ
โอ้ลำพูทะเล
ลำพูทะเล
มีลำพูแสดงว่าก็ต้องมีหิ่งห้อยสิ
ตอนนี้ ไม่มีหิ่งห้อยออกมา มันร้อน พันไม้ ในป่าชายเลน อยู่ในน้ำเค็มได้อย่างไร เอาน้ำเค็มไปรดต้นกุหลาบบนบกไม่กี่วันกุหลาบก็ตาย
ไม่ตายเพราะใบ
ใบไม้ในป่าชายเลนกองขี้เกลือออกได้เหรอ
ใช่เขาบอกว่า ใต้ใบเขามีตุ่มกรอง ความเค็มออกใบไม้เขาก็เลยอยู่ในน้ำทะเลได้นานไอ้เต่าก็เริ่ม
ศาลาที่ 3ดงฝาดจ้ะ ระบบรากของไม้ในป่าชายเลนมีหอดูนกด้วยนะ
ขอดูนกด้วย
679 เมตร ตรงนี้ไม่ร้อนแล้วตรงนี้เริ่มร่มรื่นขึ้นมาแล้ว
มีไหม
ศาลาที่4น่าจะมีนะ
ศาลาป่าปลูก
ได้ยินเสียงนกด้วยเนาะ
อ๋อที่นี่สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นที่บำบัดน้ำเสียจากนากุ้ง
ศาลาที่5ปู่แสมต้นไม้ผู้สร้างแผ่นดิน
ต้นใหญ่อยู่ไหนอะ
ไม่อยู่แล้วไงสงสัยไม่อยู่แล้ว
จริงด
หรือว่าต้องเดินหาทางซ้ายมืออาจจะเจอนะ
ิ เออ
แปลงปลูกไม้โกงกางจ้ะตรงนี้ก็คือบริเวณอ่าวนะทางซ้ายมือก็คือเจดีย์กลางน้ำที่เราไปเมื่อกี้นี้เนาะ
อุยชะ อ๋อ
ใช่แต่ตอนนี้มือ ป่าโกงกางมันบังไว้อยู่ แล้วเราก็อ้อมขับรถอ้อมมาตามอ่าวนี้
อืม อืม
จนมาถึงตรงนี้ คืออ่าวคุ้งกระเบนที่มีพื้นที่ 4,314 ไร่ปากอ่าวกว้าง 655 เมตรมีความลึกเฉลี่ย 2.5 เมตรป่าชายเลนที่มองเห็นอยู่ตามขอบอ่าวเป็นต้นโกงกางใบเล็กและโกงกางใบใหญ่
โอ้ยสามีดูปูดิ ปูสู้ชีวิต
ไหน
<chuckles>
ปูสู้ชีวิตเหรอ
ดูนะคะปูอยู่ไหนปูอยู่ไหนหากันไม่เจอเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะทำให้ดูค่ะเต็ม เต็ม เห็นไหมคะ เห็นไหม ยังไม่เจอ นี่เขามีขาสีน้ำเงินเหรอ หรือสะท้อนแสง เฮ้ย
สะพานเด้งเด้งเด้งเลยใช่ไหม
สนุกสนุกสนุก
ตอนนี้เราอยู่กลางสะพานสลิงแล้วเนาะ
สนุกสนุกสนุก ใช่
มันจะแบบเด้งเด้งหน่อยใช่ไหม
เด้ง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 โยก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 ได้ด้วย
ดูซิ สะพานสลิงเราก็ อยู่บนท่ามกลางบรรยากาศ
ป่าชายเลน
ป่า โกงกางเขาแบบไม่ได้
ใช่แต่ว่าไอ้ตรงนู้นน่ะตัดนะ
เขาไม่ได้ตัดออกเนาะ
แต่ตรงเนี้ยเขาคงแบบถนอมมาไว้อะ
อันนี้คนละรู
ถนอมไว้เพราะว่าเป็นต้นหลัก
มีปลาพยูนด้วยดูสิศาลาที่7เนี่ย พยูนบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนเคยมีพยูน
เคยมีพยูนอาศัยเห็นไหม เมื่อวันที่ 23 เมษายน 49 ชาวประมงอ่าวคุ้งกระเบนได้พบพยูนเข้ามาอาศัยและหาอาหารกินในอ่าวคุ้งกระเบนอีกครั้งหลังจากพยูนได้หายไปจากอ่าวคุ้งกระเบนเป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 34 ปี หมูดุด เจ้าแห่งคุ้งกระเบนนอกจากทรัพยากรที่หายไปแล้ว
คุ้งกระเบน
ชาวประมงได้ทำการเครื่องมือประมงบางอย่างที่อันตรายต่อพยูนทำให้พยูนกลัวที่จะอาศัยอยู่แถวนี้ เขาก็เลยไป
ศาลาคายักษ์จ้ะตรงนี้
ตรงกลางก่อน
ศาลาที่ 6 กงกลาง ก็คือชมต้นกงกลางนั่นเอง
หนูอยากรู้ลิงกินนกไหม
ก็คงกินถ้ามันจับได้
จริงเหรอ กินได้ดิ
มันกินกล้วยอย่างเดียวคงเบื่อ
รู้ได้ไง
ก็เบื่อกินกล้วยอย่างเดียว เดี๋ยวเราขึ้นหอชม นกใช่ไหม
สูงหลายชั้นอยู่นะอะปะ
สูงไป ท่านจะได้อะไรจากการดูเรือนยอดไม้
นี่ไงหอดูเรือนยอดไม้เปิดให้บริการ 8:30 ถึง 4 โมงเย็นและสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ครั้งละไม่เกิน 20 คน
เขาบอกว่ามีความสูง15เมตร
แทนแทนแทนดวงดาว
อุตส่าห์พับหลอดเป็นดาวน่ารักจริงๆเลย
อ่ะให้ห้ามทิ้งนะ
นี่ของขวัญ
รู้ไหมว่าพับยาก
เป็นดาว เก็บ อันนี้อยู่บนหอชม ยอดต้นไม้สูงจากข้างล่างแบบนี้
ยอดไม้
นี่คือด้านล่าง ยอดไม้
อันนี้เป็นตาน้ำเหรอ
ไม่เป็นทางน้ำทดน้ำออกมาใช่ นี่ไงด้านนี้น้ำมันสูงกว่าแล้วก็ ส่วนตรงนี้น้ำก็ไหลออกไป ในอ่าวศาลาที่10ป่าไม้และประมง
แปลงทดสอบการปลูกป่าชายเลนในบ่อเลี้ยงกุ้งคืนพื้นที่ให้ศูนย์เพื่อเป็นต้นแบบในการฟื้นฟูป่าชายเลนในพื้นที่นากุ้ง
เขามีสวนสมุนไพรด้วยนะตรงนี้นะเดินได้ไหมตรงเนี้ย
เดินได้
เดินได้เหรอ
ขออนุญาตข้ามนะคะ
โอ้โห เก่งจุง
หรือพี่อยากจะมุด
<laughs> ไม่มุดมุดไม่ไหว
หรืออยากจะนั่ง
นั่งได้ด้วยเหรอ
นั่งได้
อ๋อเข้าท่านี่อาถ่ายรูปให้นะ ศาลา11ลำพูจ้ะ ก็คือบริเวณนี้คือต้นลำพูใช่ไหม ศาลา12 ศาลาประมง
Fishery
ก็คือประมงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ป่าชายเลนกับการฟอกน้ำเสีย
แถวนี้มันก็เลยเป็นแบบ พื้นดินนิดๆเขามาให้ผ่านกระบวนการกรองแถวนี้นี่เอง
ศาลาที่13พื้นที่เชิงทรงระหว่างป่าชายเลนและป่าบกเชิงทรงหมายถึงพื้นที่ดอนประชิดป่าบก
นี่ไง
หรือป่าชายหาดระดับสูงกว่าพื้นที่ริมอ่าว ซึ่งน้ำทะเลท่วมไม่ถึงบ่อย
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เนี่ยตรงนี้เดินจบเรียบร้อยแล้ว
โอ้ย
ก็ประมาณ2 กิโลเนาะใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆก็ครบแล้วก็เดินมา
ยัง 47
ลองมาเที่ยวชมกันแล้วกันนะก็มีความสุขดีเนาะ
อีก1 นาทีถึงแซนด์ดูน
อ๋อทางขวามือนั่นแน่เลย
นี่ไงทางเข้า
เดี๋ยวเราค่อยวนกลับมาเข้านะ
รีสอร์ท อ่าฮะ
เราขับรถข้ามสะพานเฉลิมพระเกียรติปากน้ำแขมหนูสะพานแห่งนี้สร้างข้ามแม่น้ำวังตะโนดเชื่อมการเดินทางระหว่างตำบลคลองขุดกับตำบลตะกาดเง้าบริเวณปากน้ำแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวประมงและเป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกด้วย ลงจากสะพานมาไม่ไกลเราก็มาถึงวัดปากน้ำแขมหนู มาถึงแล้วจ้าโบสถ์สีน้ำเงินจ้า นี่เลย โหร้อน <laughs> ร้อนเท้า เดินตามพรมสิจ้า เข้าวัดแล้วร้อนก็เป็นแบบนี้นี่เอง วัดปากน้ำแขมหนูโดดเด่นที่โบสถ์สีน้ำเงินตัดกับสีขาวซึ่งตัวโบสถ์แห่งนี้โครงสร้างเคลือบชั้นปูนด้วยเซรามิกขัดมันเงาสร้างทดแทนโบสถ์หลังเก่าเมื่อปี 2534 ที่ชำรุดจากโดนน้ำทะเลกัดกร่อน ทำด้วยกระเบื้องใช่ไหม เซรามิกสีน้ำเงินที่ออกมานี่ก็จะแบบเจอ ปากแม่น้ำใช่ไหมเขาก็มีร้านค้าขายเนาะตรงวัดเนาะ ออกมาก็จะเป็น ปากแม่น้ำแขมหนู ริมน้ำก็จะมีเรือ ไปแล้วนะ
ทางเข้าแซนด์ดูน
แซนด์ดูนเจ้าหลาว
แซนด์ดูนเจ้าหลาว
นี่จ้ะแลนดู
ยินดีต้อนรับ
นี่ไง ชาร์จเลยได้ไหม
เดี๋ยว จะชาร์จเลยเหรอ
เราจองที่พักแซนด์ดูนเจ้าหลาวบีชที่นี่มีสถานีชาร์จรถไฟฟ้าของ EV Station นะครับขนาด 40 กิโลวัตต์ใจก็อยากจะเสียบชาร์จแล้วไปเช็คอินพอไฟเต็มก็เอารถไปจอดแต่ลอง connect เท่าไหร่ก็ไม่สามารถชาร์จได้นะครับจนสุดท้ายทราบจากเจ้าที่ว่าเครื่องขัดข้องอยู่แต่ตอนนี้แบตเราก็เหลือ 68% ก็เพียงพอต่อการเดินทางในวันต่อไปสรุปชาร์จรถไม่ได้ เลยไปเช็คอินก่อนแล้วกันนะตอนนี้ 4:30 แล้ว โอ้สวยเหมือนกันนะ ว้าวชมห้องนี่ห้องเป็นแบบนี้เลย เย้มีทีวีมีตู้เย็นโซฟาด้วยนะ แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นแบบนี้ มีทีวีห้องน้ำด้วย ว้าวโอ้เห็นสระว่ายน้ำเลยที่รัก นี่ไงเจอแล้วสระว่ายน้ำ คนเล่นเดินเล่นชายหาดเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวเราเล่นน้ำแล้วก็เดินไปเดินเล่นชายหาดดีไหม ห้องฟิตเนสข้างๆห้องอาหาร เปิดดึงออกมาได้แล้วก็ไปวิ่งได้ใช่ไหม7 โมงถึง2 ทุ่มจ้ะ ออกมาใกล้ๆกับสระว่ายน้ำเนาะ ไปเดินชายหาดกันดีกว่า เราก็อยู่หาดเจ้าหลาวแล้วใช่ไหม
ใช่พระอาทิตย์กำลังตกอ่ะรูปโลมา
ข้างหลังเป็นรูปอะไรอะ โลมาเหรอพระอาทิตย์กำลังจะตกใช่ไหม
ใช่ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว
โอเคไปเดินเล่นชายหาดกันดีกว่าไปเลยเดินผ่านโลมาไปเลย อยู่ริมชายหาดตอนนี้นั่งแบบนี้เลย คือวิวดีมากเห็นพระอาทิตย์ กำลังตกเนาะ
สุดท้ายใหญ่
ตกคือเกือบสุดท้ายเลย
ใช่ สุดท้ายขีดสุดท้ายขีดสุดท้าย จบแล้ว
โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะเราดูพระอาทิตย์จนแบบตกจนลับขอบฟ้าเลยใช่ไหมตรงหาดเจ้าหลาวแบบนี้ตอนนี้คือพระอาทิตย์ตกไปแล้วนะบรรยากาศโคตรดีเนาะ
อืมเดี๋ยวนะหนู
โอ้โห
กินไล่ความเค็มในปาก
คือเมื่อกี้ลงไปเล่นน้ำทะเลมาแต่ไม่ได้ถ่ายรูป <laughs> กินน้ำทะเลไปหลายอึก
ได้ไงดูในนี้สิ
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันที่โรงแรม ตรงสระว่ายน้ำเลยดูสิ
คนเยอะไหมเนาะ
มาแล้วเดอะชอ โอเคขอบคุณมากครับ อาหารน่าจะครบแล้ว มีอะไรบ้างนะอันนี้เซตดี
นี่เซ็ตวาลูดีมีโป๊แตกทะเล ตามด้วยกุ้งราดซอสมะขาม ทอดมันกุ้ง
อ่า
แล้วก็ยำวุ้นเส้นหมูกรอบผัดกะปิ
อ๋อ โอเคทานได้เลยจ้ะ เดินมาชายหาดยามค่ำคืน ไม่เห็นอะไรเลย เช้าแล้วครับประมาณ 6:30 อ๋อทะเลสวยใส ทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นห้องอาหารเนาะ ไลซ์เบอร์รี่เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ตรงนี้ เป็นแบบกราฟฟิตี้ที่รัก มีช้างมีเสือ มียีราฟด้วย ห้องอาหารไลฟ์เบอรี่ 3308 ฮะ ลายอาหารเขามีเยอะดีเนาะ เยอะมากๆเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะ สุขทุกวันที่ Chanthaburi สถานีรถไฟแซนด์ดูนจ้า 8:30 ถึง 10:30 ตั๋วรถไฟไปและกลับเนาะ รถไฟมาแล้ว
ปูนปูนด้วย
สนุกไหม
ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
เออ
และแล้วรถไฟก็มาถึงมาส่งถึง beach station <laughs> มาดูชายหาดกันจ้ะ มีจักรยาน3 ล้อ มีที่นั่งแบบหย่อนใจเยอะเลย
นอกจากกิจกรรมนั่งรถไฟไปนั่งชิลๆริมชายหาดเจ้าหลาวแล้ว ที่นี่ก็มีโซนภาพ3มิติด้วยนะฮะ
เป็นไงจ๊ะ2 วัน 1 คืนของเรา
สนุกดี
แซนด์ดูนสนุกดีใช่ไหม
ใช่ มาพักผ่อน
มาพักผ่อนอย่างแท้จริง
ที่แท้ทรู
หาดทรายสวยเนาะ
<laughs> ใช
หาดทรายสว่ ยอาหารอร่อยทั้งอาหารเย็นอาหารเช้าเลย
หลากหลายมาก
มี โอเคสำหรับทริปนี้เดี๋ยวคงจะปิดทริปประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวติดตาม <coughs> ทริปถัดไปเนาะก็จะไปที่ ระยอง
ใช่
อักษรนะฮะ
อักษร
ก็พักผ่อนเหมือนกันอีกเช่นเดียวกันเนาะไปพักสักคืนหนึ่งเนาะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะคอยติดตามกันแล้วกันนะครับ
แถมสักนิดนะฮะ ขอแวะชมวิวหาดคุ้งวิมานจากมุมสูงสักหน่อย ตรงนี้เรียกง่ายๆว่าจุดชมวิวหลวงพ่อพระยืนนะครับ